สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมรองบารมีปู่ทิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิม จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโฆสิตาราม หรือวัดบ้านแค อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เรื่องเล่าวันนี้เป็นประสบการณ์จริงของศิษยานุศิษย์ได้เล่าให้กับผมฟัง และมาเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวย ไม่ได้ลบหลู่หรือครูบาอาจารย์ทั้งสิ้น แต่เป็นเรื่องจริง เหตุการณ์จริง ด้วยบารมีหลวงพ่อได้คุ้มครองลูกศิษย์ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยจากอุบัติเหตุทั้งหลาย เรื่องราววันนี้ก็ขอยกเรื่องประสบการณ์ของน้องชายคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดชัยนาท ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาหาเช้ากินค่ำทำงานไปทุกวันทุกวัน เมื่อถึงเวลาเช้าวันใหม่ วันที่สดใสก็เตรียมตัวอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ก็ขับรถจักรยานยนต์คู่ใจไปตามเส้นทางของทุกวัน ตามปกติโดยเพื่อไปทำงานในตัวเมืองชัยนาท เพราะที่ทำงานของน้องเป็นบริษัทจัดส่งหรือเอกชนแห่งหนึ่งที่อยู่ในตัวเมืองชัยนาท ส่วนตัวน้องพักอยู่นอกชานเมือง เลยต้องวิ่งเส้นทางนี้อยู่ประจำ ก็จะรู้ว่าเส้นทางนี้มีทางชำรุดหรือทำทางใหม่ ก็ต้องมัดระวังตัวอยู่แล้ว ขับรถออกมาได้นิดเดียว ก็นึกขึ้นได้ว่า ลืม ลืมพระที่ห้อยคออยู่ที่บ้าน ก็เลยขับกลับไปที่บ้านอีกรอบนึง เพื่อไปเอาพระที่น้องลืมติดตัว เลยต้องขับออกจากบ้านมาอีกครั้งหนึ่ง ได้วิ่งเข้าสู่ตัวเมืองชัยนาท ในเส้นทางข้างหน้า มีการทำทาง น้องเขาก็มัดระวัง แต่อีกด้านหนึ่งรถกระบะมาอย่างรุนแรง เบรกไม่ทันว่าข้างหน้ามีทางทำทาง ก็เลยเบรกกระทันหัน เลยทำให้น้องชายที่ขับตามหลังมา เบรกไม่ทัน ชนท้ายอย่างรุนแรง สภาพรถพังยับเยิน ไฟหน้าแตก เปลือกแตก ทุกอย่างพังทุกชิ้น ส่วนตัวน้องมีรอยบาดแผล ตรงหัวเข่าเล็กน้อย แล้วน้องก็ตั้งสติได้ หยิบพระที่ห้อยคอ ระลึกถึงครูบาอาจารย์หลวงพ่อกวย ถ้านึกอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่กลับบ้านไปเอาพระหลวงพ่อที่บ้าน เราจะคงจะเป็นหนักมากกว่านี้แน่นอน รูปถ่ายที่น้องใส่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตาราม รูปยันคู่ปีหกสี่ รุ่นรวมใจศิษย์ ก็มีผู้พบเห็นเหตุการณ์ ก็เลยพาน้องไปส่งโรงพยาบาล เพื่อจะตรวจเช็คร่างกายว่าเป็นอะไรบ้าง ส่วนทางโรงพยาบาลบอกว่าน้องไม่เป็นอะไรมากเท่าไหร่ ก็กลับบ้านได้ ก็จบไปอีก อี พี หนึ่งนะครับนะ เรื่องประสบการณ์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตาราม พี่ๆท่านใดที่ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางถนน ก็อย่าใช้ชีวิตประมาทนะครับนะ เพราะคนข้างหลังยังรอเราอยู่ วันนี้เรายังไม่พลาด วันหน้าอาจจะพลาดได้ อย่าประมาทนะครับ ก็ อี พี นี้ก็ อี พี หนึ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วย อี พี หน้า อี พี อะไร รูปถ่ายบายไหน เดี๋ยวผมจะมาเล่าแล้วก็ประสบการณ์ให้อีกรอบหนึ่ง วันนี้ผมรองบารมีทีมต้องขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ